หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน หักเขี้ยวเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 10ยิง เสียงดังพอสมควรซึ่งก็ดังพอที่ทุกคนจะได้ยินเวียดกงทั้ง8แม้บางคนจะมีเวลาหันหน้ามาดูแต่ก็ไร้ประโยชน์ ไม่มีเสียงร้องออกมาแม้แต่คนเดียวเมื่อกระสุนแบบหัวระเบิดที่ออกแบบสร้างมาเป็นกรณีพิเศษสำหรับการสังหารที่ต้องได้ผลอย่างเฉียบขาดและฉับพลัน เวียดกงทั้ง8ถูกเจาะสมองจนกระจุยกระจายหยุดสั่งงานทันทีร่างของมันค่อยๆย่อส่วนสูงแล้วลงกองกับพื้นอย่างเชื่องช้า อากาหรือสิ่งที่จับถืออยู่ถูกปล่อยทิ้งอย่างไร้ความหมายเมื่อไม่มีเรี่ยวแรงจะถือ พลยิงปรสทั้ง4จากท่านั่งแล้วล้มตัวลงนอนที่ข้างปืนเหมือนคนนอนหลับหัวหน้าชุดที่คุมเชิงคอยบงการอยู่ด้านหลังโดนกระสุนเจาะเข้าที่ขมับทายาหมองพร้อมกันทั้งซ้ายและขวายังผลให้ร่างนั้นล้มคว่ำตายคาที่เป็นผีระดับหัวหน้าอยู่โคนไม้อย่างเดิมอีกคนคือพลวิทยุที่ต้องใช้กระสุนถึง2นัดจากฝีมือของไอ้พรจับเข้ากลางกะโหลกกับไอ้นบที่อยู่เคียงข้างกันให้กระสุนเจาะเข้าที่ซอกรักแร้ด้านซ้ายกระสุนเข้าตัดขั้วหัวใจพอดิบพอดี ทันทีที่สั่งยิงเสร็จจ่าดาวเหนือลุกขึ้นยืนแล้วเดินฝ่าแนววิถีกระสุนของลูกทีมออกมาอย่างกล้าหาญทั้งนี้เพราะเชื่อมั่นในฝีมือของทุกคนอยู่แล้วว่าไม่มีทางจะยิงถูกพวกเดียวกันเองได้และยังมั่นใจอีกว่าเวียดกงพวกนั้นไม่มีวาสนาที่จะแตะต้องร่างกายของตนได้ด้วย ด้วยเวลาเพียงเสี้ยวของเสี้ยววินาทีที่มันมีโอกาสเห็นหน้าจ่าดาวเหนือนั้นสิ่งที่มันจะทำได้ก็คือจำหน้าเขาไว้แล้วตามไปคิดบัญชีกันในนรกโนน ไม่มันเลยนอสตาพันตรีโรเจอร์บ่นออกมาเมื่อกระสุนเพียงนัดเดียวของแกสามารถดับสูญศัตรูลงได้มือที่ดึงคันรั้งบรรจุกระสุนนัดต่อไปเข้ารังเพลิงด้วยความเคยชินพร้อมกับที่สายตาจ้องมองเป้าหมายที่ค่อยๆทรุดตัวลงนั้นบ่งบอกความเสียดายในรสชาติพอดีจ่าดาวเหนือตอบกลับมาชุดนี้ไม่มันหรอกครับถ้าอยากออกแรงหน่อยเอาชุดหลังไหมล่ะครับไอชุดที่จุดสกัดกั้นน่ะเหรอก็ใช่สิครับทั้งสองคนหยุดลงที่ขอบลานหญ้าพร้อมๆกับลูกทีมคนอื่นๆที่เดินตรงหน้าตัวเองเข้ามาเป็นหน้ากระดานอย่างพร้อมเพรียงแล้วหยุดตัวเองในแนวป่าอย่างเงียบเชียบแม้จะเชื่อว่าเวียดกงชุดนี้กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปหมดแล้วก็ตามแต่ด้วยความเคยชินจึงไม่ไว้วางใจต่อสถานการณ์อย่างสิ้นเชิง พันตรีคอลินใช้เท้าเขี่ยร่างที่ไร้วิญญาณของไอ้หัวหน้าชุดให้หงายขึ้นเลือดสดๆที่ทะลักออกมาจากบาดแผลพลันพุ่งออกมาเมื่อแรงอัดอากาศภายในมีการเปลี่ยนแปลงเสียงลมจากฟองอากาศปนกับเลือดดังปุดปุดน่าสยดสยองยิ่งนักด้วยสายตาที่เหยียดหยามและเคียดแค้นพันตรีโรเจอร์กระทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อแกตัดสินใจรูดซิปกางเกงแล้วปล่อยประปาจากท่อส่วนตัวรดหน้าผีเวียดกงแกคงกลั้นมานานและจึงปล่อยได้มากกว่าปกติประปาสีเหลืองอ่อนๆเข้าไปปนกับเลือดสีแดงสดทำให้เลือดจางเป็นสีชมพูอ่อนตรงพื้นนั้น เอาไงต่อดีนอสตา เมเจอร์อยากเล่นเกมมันๆกับไอ้8คนชุดนั้นหรือเปล่างั้นสินอสตาแล้วคุณไม่เล่นล่ะผมบอกตรงๆเบื่อครับเมเจอร์เฮ้ยนอสตาเบื่อไม่ได้นี่มันอาชีพของเราเบื่อเมื่อไหร่เราก็ตายเมื่อนั้นแหละพันตรีโรเจอร์พยายามจะชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง6เพื่อชักชวนจ่าดาวเหนือเล่นเกมด้วยกระทั่งจ่าดาวเหนือหันมาสบตากับแกนั่นแหละแกจึงต้องนิ่งสงบปากคำลงคิดอยู่ในใจทันทีว่าตัวเองพูดอะไรผิดหรือเปล่า ผมไม่ได้เบื่ออย่างนั้นหรอกครับเมเจอร์แต่ผมเบื่อที่จะต้องไปวิ่งไล่ขับเอาเถิดเจ้าล่อกับมันน่ะเอาแล้วคุณจะทำไงผมอยากปักหลักอยู่นิ่งๆกับที่รอให้มันเดินเข้ามาหาความตายเองได้ไหมอย่างนั้นก็ได้นะแต่มันไม่ค่อยมันเลยอ่ะจ่าดาวเหนือหัวเราะเบาๆหันไปสอบถามความรู้สึกพันตรีคอรินบางก็ได้คำตอบอย่างเดียวกันหรือแม้แต่จ่ายุทธพงศ์ก็เห็นด้วยกับความคิดของพันตรีโรเจอร์เมื่อเสียงส่วนใหญ่ต้องการอย่างนี้มีหรือที่คนอย่างเขาจะขัดแล้วแผนการของอัจฉริยะแห่งการค้าก็เริ่มต้นขึ้น ความเครียดทางอารมณ์ที่คล่ำเคร่งต่อเป้าหมายผ่อนคลายลงอย่างรวดเร็วเท่าๆกับความง่ายดายที่ปลิดชีวิตเวียดกงพวกนี้ได้นักล่ารับจ้างทั้ง14นั่งลงตามแนวโคนต้นไม้ใกล้ตัวเราทอดสายตามองไปข้างหน้าที่เนินอันเป็นที่ตั้งกองพัน BC 610 อย่างตั้งอกตั้งใจ เสียงจ่าดาวเหนือพูดวิทยุกับผบ.พันดังพอที่ทุกคนจะได้ยิน
โอเคดาวเหนือจากสิงห์ดงเสียงชัดเจนมากเป็นไงบ้างวะส่งข่าวบ้างสิครับสิงห์ดงถ้าหมายถึงข่าวเข้ายึดที่ตั้งปืนที่อยู่ตรงข้ามกับที่ตั้งของสิงห์ดงแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับใช่แล้วดาวเหนือข่าวนี้แหละกูอยากได้ยินมานานแล้วอ่ะไหนว่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยสิวะ
เสียงผบ.พัน BC 610 แสดงออกถึงความพอใจเป็นอย่างยิ่งที่เป้าหมายแห่งนี้ควรจะถึงวาระสุดท้ายเสียทีหลังจากเป็นหนามยอกอกมานานแสนนาน ชีวิตลูกน้องหลายต่อหลายชีวิตทั้งที่เป็นลูกน้องของสิงห์ดงของภูเซียงหรือของที่อื่นเท่าที่ได้ส่งเข้าปฏิบัติการยึดที่หมายต้องสังเวยไปกับมัน จ่าดาวเหนือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะเป้าหมายอย่างคร่าวๆเท่าที่จำเป็นโดยความที่เขาเองเป็นคนไม่ชอบพูดยาวกับผู้บังคับบัญชาหรือคนที่มีชั้นยศสูงกว่าเท่าไหร่นักทั้งนี้อีกเพื่อเป็นการประหยัดพลังแบตเตอรี่ในวิทยุด้วย
โอเคดาวเหนือขอบใจมากว่ะที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้นี่ถ้าไม่ได้พวกมึงเป็นคนจัดการแล้วก็กูว่าคนของเราอีกหลายเลยว่ะต้องตายตกลงเรื่องกับระเบิดจะจัดการไงต่อวะผมว่าจะจัดการเปลี่ยนที่ตั้งมันทั้งหมดนี่แหละครับระวางดักไว้อย่างเดิมวันดีคืนดีมันระเบิดขึ้นมาสิงห์ดงก็ซันโวอย่าให้มันตั้งตัวติดผมว่าสัก 2-3 ชุดก็คงพอสำหรับอาวุธที่ยึดได้ตอนนี้ผมอยากให้ทางสิงห์ดงส่งคนมาขนเอาไว้นะครับเพราะผมไม่มีกำลังพลแล้วก็ต้องออกภารกิจอื่นต่ออีกตกลงดาวเหนือเดี๋ยวส่งคนไปรับว่าแต่ว่าให้ไปตอนไหนตอนนี้เลยก็ได้ครับแต่ว่าจะใช้เส้นทางตัดตรงจากที่นั่นมาที่นี่ก็แล้วกันเพราะตอนนี้พวกมันอีก8คนกำลังซุ่มรออยู่ตกลงงั้นจะให้คนของเราอ้อมไปทางด้านหลังโน่นกันแล้วกันนะเพราะว่าไม่ใช่ทางเดิมแล้ว8คนที่เหลือเนี่ยจะจัดการยังไงมันดีหรือจะให้ช่วยอะไรก็ว่ามาเลยเรื่องนี้ไม่ต้องหรอกครับสิงห์ดงเดี๋ยวผมจัดการกันเองทางผมมีแผนอยู่แล้วคิดว่าภายในเที่ยงวันนี้คงเรียบร้อยยังไงยังไงช่วยเตือนพวกที่จะมารับของที่นี่ระวังเส้นทางเดินนะครับแล้วเดินเข้ามาอย่าไปขวางทางปืนด้วย เดี๋ยวจะให้มันคอยติดต่อทางวิทยุเรื่อยๆแล้วกันครับไม่เป็นไรครับ สิงห์ดงครับผมมีเรื่องขอความร่วมมืออีกนิดหนึ่งไม่ทราบขัดข้องหรือเปล่าครับเฮ้ยว่ามาเลยพวกเราสบายมากว่าดาวเหนือเรื่องนี้ยินดีสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วว่ามาเลยไม่ต้องเกรงใจ คืองี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาปรสของมันน่ะที่ยิงไปทางฐาน BC 610ทางว่าเป็นการยิงของพวกมันน่ะผมจะทำให้เหมือนมันเลยนะครับแล้วตอนนี้เสียงเรียกวิทยุของพวกมันก็ยังดังมาตลอดเวลามันคงสงสัยทำไมถึงไม่เริ่มยิงไงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองยิงแล้วทีนี้พอผมยิงไปแล้วแล้วผมก็หยุดยิงไอ้พวกที่จุดสกัดมันก็คงคิดว่าเรียบร้อยแล้วมันก็จะเดินทางกลับมาสมทบกับพวกมันที่นี่นั่นแหละครับพวกผมจึงจะจัดการกับมันได้โอเคงั้นเข้าใจว่าดาวเหนือแต่มันจะดีเหรอวะเสี่ยงนะเว้ยเกิดพลาดมาโดนพวกเดียวกันเขาจะเดือดร้อนนะสิไม่เห็นแปลกเลยนี่ครับยังไงยังไงที่ฐานต้องโดนพวกมันยิงอยู่แล้วทำไมต้องมากลัวที่ยิงอยู่พวกเดียวกันด้วยล่ะครับวิธีอื่นไม่มีเลยเหรอวะดาวเหนือวิธีไหนล่ะครับก็เมื่อเรารู้ว่ามันซุ่มสกัดอยู่ตรงไหนเราก็เดินเข้าหามันวางกำลังโอบล้อมฟาดมันเสียก็สิ้นเรื่องนี่หว่าถ้าทำอย่างนั้นได้อะผมว่าสิงห์ดงภูเซียงหรือคนอื่นๆคงไม่ต้องสูญเสียลูกน้องหรอกมั้งครับไอ้นั่นมันนักรบประเภทปลายแถวไม่เหมือนพวกมึงนี่หว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกครับสิงห์ดงอย่าลืมสิครับเวียดกงมันก็รบเป็นผมว่าบางทีมันเก่งกว่าเราซะอีกงั้นก็ถือว่าดาวเหนืองานเนี้ยกูว่าพวกมึงจัดการได้ว่ะแล้วก็ไอ้เรื่องยิงใส่ฐานน่ะกูว่าจะได้อำพรางอะไรของมึงน่ะกูไม่เห็นด้วยจริงๆว่ะกูกลัวพลาดว่ะอ๋อเท่านี้เองเหรอครับสิงห์ดงนึกว่ากลัวอะไรที่แท้กลัวพลาดเอาเถอะครับเรื่องพลาดอะผมรับประกันเองผมจะยิงให้ข้ามหัวไปสัก 2-3 นัดเท่านั้นแหละส่วนไอ้เรื่องที่จะให้ทางผมเข้าไปหาเวียดกงนั้นน่ะสิงห์ดงอย่าลืมนะครับฝ่ายเข้าหาเสียเปรียบฝ่ายตั้งรับอยู่แล้ว
สิงห์ดงที่มีตำแหน่งเป็นผบ.พัน BC 610ที่เคยเข็ดขยาดกับฤทธิเดชของปรสพวกนี้มาแล้วจึงไม่มั่นใจว่าหากแกล้งยิงเข้าใส่ฐานตัวเองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นและด้วยกิตติศัพท์ในการเข้าฟาดฟันศัตรูเวียดกงมานักต่อนักจนเชื่อมั่นเต็มที่ว่าชุดปฏิบัติการชุดนี้คงทำได้แต่เมื่อคนที่ต้องปฏิบัติจริงไม่ยอมประมาทด้วยการเดินเข้าหาศัตรูแต่กลับยืนยันที่จะเอาตามแผนของตนให้ได้เลยต้องมีการต่อรองกันยาวหน่อย เมื่อเห็นว่าจ่าดาวเหนือซึ่งจะต้องเป็นผู้ลงมือด้วยตัวเองยืนยันและรับรองแข็งขันถึงผลได้ผลเสียแล้วจนไม่มีทางออกอื่นที่ดีกว่านี้ก็ต้องยอมรับ
เอาวะดาวเหนือตกลงเอาตามที่มึงว่ากันแล้วกันไงๆอย่าให้พลาดเชียวนะเว้ยตอนนี้ลูกน้องของกูออกไปแล้วนะรหัสสิงห์ดง18จ่าวิเชียรเป็นหัวหน้าลูกน้องอีก12คนใช้เส้นทางอ้อมออกหลังเนินลูกนั้นแหละคิดว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรคงไปถึงภายในสัก1 หรือ 2 ชั่วโมงเนี้ยครับขอบคุณครับสิงห์ดงรอสักประเดี๋ยวนะครับเอาสัก8 โมงตรงกันแล้วกันหวังว่ากล้องเล็งคงไม่เสียนะดินส่งกระสุนคงไม่เสื่อมชนวนไม่ช็อตแล้วก็ขออย่าให้มีใครดวงตกดวงขาดเลยสาธุเฮ้ยไอ้ดาวเหนือมึงอย่าทำแบบนี้สิวะเรื่องแบบนี้ล้อเล่นไม่ได้นะเว้ยโธ่สิงห์ดงผมยิงเล่นๆทำเป็นกลัวไปได้ที่เวียดกงมันยิงจริงแล้วไม่กลัว
ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจคนเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวมักไม่กลัวที่ไม่กลัวเพราะไม่มีโอกาสกลัวแต่เรื่องที่มีโอกาสรู้ล่วงหน้าเลยกลัวกันมากหน่อย จ่าดาวเหนือที่แอบหยอดเรื่องอุบัติเหตุที่มักเกิดขึ้นได้เสมอในท้ายคำพูดเล่นเอาคนที่กลัวอยู่แล้วมีอาการไหวหวั่นในความรู้สึกหนักขึ้นไปอีก การรับส่งวิทยุที่ทุกคนในทีมรู้เรื่องด้วยนั้นบางคนเกิดอาการขบขันในความปอดแหกของพวกในฐานพวกนั้นไม่น่าจะเกรงกลัวอะไรเลยในเมื่อทุกคนต่างก็มีที่กำบังยังแข็งแรงกันทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยโดนมาก่อนเพราะฉะนั้นไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องมาต่อรองให้เสียเวลาเสียความรู้สึกทุกคนต่างก็คิดว่าหากตัวเองเป็นคนที่อยู่ในฐานที่แข็งแรงแบบนี้จะพูดเพียงคำเดียวว่าเชิญตามสบาย การติดต่อวิทยุระงับไปเมื่อยังเหลือเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงก่อนถึงเวลาสำหรับการยิงอำพรางไอ้พรที่เป็นพลวิทยุประจำชุดรับหน้าที่ติดต่อกับชุดสิงห์ดง18ยุดเปียกเล็กชาติจัดการย้ายที่ตั้งกับระเบิดพวกนี้เลยวะเอามันออกจากที่เดิมออกมาทางด้านหลัง19ทุกลูกเลย